เคาะแล้วประกันสังคมยอมจ่ายลูกจ้างว่างงานจากพิษโควิด -19 8 0 0 0ปบาทต่อเดือนที่สำนักง,งานประกันสังคมนายสุทธิสุโกศลปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการการประกันสังคมบอร์ดเรียกประชุมคณะกรรมการประกันสังคมและที่ปรึกษาชุดที่13ครั้งที่7ทับ2ง เพื่อหาหรือการเยียวยาให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมตามมาตรา33ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา2019หรือโควิด -19 เพื่อเตรียมนำข้อมูลสรุปขอความเห็นชอบที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครอมในวันที่15เมษายนนี้ทั้งนี้ที่ประชุมใช้เวลาหาหรือ นานกว่า4ชั่วโมงนายสุทธิเปิดเผยว่าในที่ประชุมได้เห็นชอบให้โรคโควิด -19 ถือเป็นเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ลูกจ้างผู้ประกันตนเกิดการว่างงานเป็นจำนวนมากและกองทุนประกันสังคมจะต้องจ่ายเงินกรณีคนว่างงานเพื่อเยยวยาผลกระทบที่ร้อยละ62ของค่าจ้างรายวัน ในระยะเวลาไม่เกิน90วันหรือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ7 0 8 0บาทถึง8,000บาทซึ่งขณะนี้กองทุนประกันสังคมมีเงินรวม160,000ล้านบาทในสุทธิกล่าวอีกว่าโดยหลังจากนี้จะนำเรื่องรายละเอียดเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้เห็นชอบและออกประกาศกฎกระทรวงตามรายละเอียดข้างต้น หลังจากนั้นประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไปในสุที่ยังกล่าวอีกว่าหากรายละเอียดทั้งหมดดำเนินการได้ตามขั้นตอนประกันสังคมจะสามารถจ่ายเงินอย่างเร็วที่สุดในสัปดาห์หน้าได้อย่างแน่นอนเพราะในระบบของกระทรวงแรงงานมีข้อมูลของลูกจ้างและผู้ประกันตนอยู่แล้วเบื้องต้นมีอยู่ประมาณ700,000คนที่ว่างงานในระบบ นอกจากนี uhm. ้ประกันสังคมยังต้องรายงานวินัยทางการเงินของกองทุนรวมถึงสภาพคล่องอื่นๆให้รับทราบด้วยเพราะครั้งนี้ถือเป็นการใช้เงินจำนวนมากอาจจะต้องหาแนวทางสำรองเตรียมไว้ด้วยนะครับเช่นการกู้เงินในกรณีที่มีปัญหาไม่จบลงในช่วง3เดือนต่อจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรี ให้ดำเนินการโดยเร็วที่สุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด1 i ในครั้งนี้ที่ลาออกเลิกจ้างอยู่ที่ประมาณ1ล้านคนและที่ได้รับผลกระทบจากโควิด1 i d 1 9ตรงๆอยู่ที่3 5 0 0 0 0 0คนรวมถึงรัฐสั่งปิด8 0 0 0 0นคนลอดเก่าผู้ประกันตนมีทั้งหมด11ล้านคน เราจะดําเนินการช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุดในสุทธิกล่าวในสุทธิกล่าวเพิ่มเติมประเด็นวินัยทางการเงินของกองทุนว่างงานว่าจะต้องรายงานให้ครมรับทราบถึงจํานวนเงินสภาพคล่องเป็นอย่างไรและจะใช้เงินจํานวนเท่าไหร่เท่าที่ประเมินจะพยายามหมุนสภาพคล่องให้ให้ดีที่สุดจํานวนเงินของกองทุนประกัน การว่างงานอยู่ที่ประมาณ1.6แสนล้านคนจะพยายามบริหารให้พอหรือแนวทางการจัดหาเงินเพิ่มเติมหากปัญหากินเวลานานมากกว่า3เดือนอาจจะต้องหาแนวทางสำรองเช่นการกู้ยืมเงินเป็นต้นบัตรคนจนมีข่าวดีเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม500บาทจะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่15เมษาได้อย่างไรมาดูกันครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนอกจากจะได้รับเงินอุดหนุนจากทางรัฐบาลทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางค่ากา๊าซหุงต้มรวมถึงค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วและตั้งแต่1พฤศจิกายน2562ถึง30กันยายน2563ยังได้รับเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแวดได้ถึง7%ด้วยนะครับซึ่งการขอรับเงินคืนภาษี เป็นหนึ่งในมาตรการการชดเชยให้กับผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโด,ดยใช้ข้อมูลทางภาษีมูลค่าเพิ่มที่ผู้ถือบัตรชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่รวมภาษี7%ในราคาสินค้าไปแล้วไม่รวมสินค้าที่มีภาษีสัมสานมิตรเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่น้ำมันเชื้อเพลิงหรือสินค้าที่ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นของสด เนื้อสดผักสดนะครับโดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องใช้บัตรรูดซื้อสินค้าหรือบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่เอกชนที่เข้าร่วมโครงการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านเครื่อง EDC ที่มีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เครื่องบันทึกการเก็บเงินหรือ Point of Sale เรียกสั้นๆว่า POS ตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายน2562ไปจนถึง30กันยายน2563โดยรัฐบาลจะคืนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแหวด7%เป็น2ส่วนได้แก่ 1. เงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม5%ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยการโอนเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรืออ e ีมันนโดยสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาได้หรือ รูดซื้อสินค้าบริการตามร้านที่เข้าร่วมโครงการ2เงินจำนวนอีก2จะแบ่งเป็น1เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มอีก1เอร์เก็บเข้าบัญชีของผู้มีรายได้น้อยที่สมัครเป็นสมาชิกกองทุนออมแห่งชาติหรือกอชอแต่ละลายถ้าไม่มีบัญชีบัญชีการออมก็จะมีการเปิดบัญชีไว้ให้เพื่อสะสมนะครับแต่การคืน เงินภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับจะไม่เกิน500บาทนะครับต้องขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด,ด้วยนะครับว่าเป็นจํานวนเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับเงินคืน500บาทแต่จะต้องเติมเงินเข้าไปในบัตรเพื่อใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนนั้นๆน,น,นะครับด้วยโดยสรุปเนื้อหาเบื้องต้นให้เห็นภาพง่ายๆดังนี้ครับใช้เงินผ่านบัตรคนจน100บาทได้เงินคืนแหวน5%เตเงินจะเข้าบัตรเดือนถัดไป5บาท ใช้เงินผ่านบัตรคนจน500บาทได้เงินแวเตเงินเข้าบัตรเดือนถัดไป25บาทใช้เงินผ่านบัตร1000บาทได้แวด5%เตเงินเข้าบัตรในเดือนถัดไป50บาทใช้5,000บาทได้แวด5%เตเข้าบัตรเดือนถัดไป250บาทและใช้เงินผ่านบัตร10,000บาทได้เงินแวด5%เตเงินเข้าบัตรเดือนถัดไป500บาทเท่ากับว่าถ้าหากต้องการเงินคืนภาษีสูงสุด ที่500บาทต่อเดือนจะต้องเติมเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในเดือนนั้นมากกว่า7,000บาทหรือ7%ราวๆ500บาทนะครับส่วนเงินที่ภาครัฐจะโอนคืนให้นั้นกรมบัญชีกลางจะโอนคืนให้ในวันที่15ของเดือนถัดไปนะครับเช่นเดือนมีนานะครับเราก็จะได้เงินในเดือนเมษาวันที่15นะครับถ้าติดวันหยุดจะเลื่อนมาเป็นวันก่อนวันหยุดครับ เราไม่ทิ้งกันโอนเงินล็อตที่3แจก5,000บาทอีก8 0 0 0 0 0คนในวันนี้วันที่15เมษายนนะครับ15เมษายน2 5 6 3ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินจำนวน5,000บาทระยะ3เดือนรอบที่3ระหว่างวันที่15-17เมษายน2563จําจำนวน8 0 0 0 0 0คนเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด1 i โดยโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารที่ได้ลงทะเบียนหานเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันไว้ในลวัวลลนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักง,งานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังระบุว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า27ล้านคนดยเร็วที่สุดโดยช่วงวันที่15-17เมษายน2 5 6 3 จะเริ่มทยอยส่ง SMS และโอนเงินเยียวยาในรอบที่3ซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์ประมาณ8 0 0 0 0นคนหรือคิดเป็นวงเงิน4,000ล้านบาททั้งนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีเม็ดเงินช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด1 9ในรอบที่1ระหว่างวันที่8-10ถึง10เมษายน2563และรอบที่2 ระหว่างที่13-14เมษายน2563แล้วจำนวน2.4ล้านคนหรือคิดเป็นจำนวนเงิน12,000ล้านบาทสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับเงินเดียวยา5,000บาทที่ต้องการยื่นอุทธรณ์กระทรวงการคลังจะเปิดระบบในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันโดยจะเพิ่มปุ่มอุทธรณ์ในสัปดาห์หน้าสามารถทำการอุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์ได้ ทั้งนี้หากประสงค์จะร้องเรียนเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา5,000บาทขอให้ท่านติดต่อไปที่คอ์เซ็นเตอร์ของธนาคารกรุงไทย02-111-1144ตลอด24ชั่วโมงหรือคอ์เซ็นเตอร์ของสำนักง,งานเศรษฐกิจการคลัง0 2 2 7 3 9 0ง0เฉพาะวันและเวลาราชการ